เพิ่น ฮอดบ้านแล้ว
ขายอยู่แล้วกลับไปยังก็ล่อ บักลา เย้ไม่เยอะกลับมาเลย อันนี้ซีแมนพัดปูแล้วค่ะพัดตอนนี้ค่ะ
จังไง
พัดบ้านๆพัดแบบตามกันเยอะแต่แม่
จ้ะ จ้าตามกันเยอะนี่
ตามกันเยอะ
ใส่ไข่ลงไป บ่ใส่น้ำมันหลายเพราะว่าน้องเอาว่าหมักน้ำมัน แซ่บหลายแซ่บหน่อยแซ่บหน่อย
เออเอาละ
ใส่ไข่ได้หลายมันจังแซ่บนัว น้ำมันหอยลงไปนิดหน่อยต้มปูแกงปูว่ามันผัดเด้อ ต้นหอมธรรมดาต้องใส่ต้นหอมน้องอ่อยบ่กิน แกงปูเด้อค่ะเด้อบ่แมันผัดปู
เสร็จแล้ว
น้ำนั่นสิอะไรตั้งแต่สิได้
แกงปูไม่ใช่ผัดปู
สวยแซ่บๆเวลาสิกินน้ำบ่เนี่ย
กิน
โอเค
เป็นตาแซ่บ
เป็นตาแซ่บ
แซ่บ
พ่อหมอบ่มากินสิลูก
พ่อหมอกลับบ้านไปแล้ว
เต้ เลย
พ่อหมอบอกว่าย่านอาหารบ่ถือปาก
โอ้ย หางเลยได้ค่ะ
แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บสวัสดีค่ะ
ความบ่
หิวข้าวหลายคือบ่กินน้ำแน่
กินแล้ว
อิ่มคักแล้ว
เออ มากินขนมซุอีกว่างั้น
แล้วกินขนมแล้วว่าหันแล้วซิมขนมแล้ว
กินข้าวแล้วก็กินขนม
จะกินอันนี้หนึ่งไก่เจ๊
หนึ่งไก่
จับทาง
จับฉ่าย
กินลูกกินก็เพิ่งเล่นครับ
กินข้าวกินข้าว
ชอบต้นนี่อ่ะ
ครับสวัสดีครับลูก
วิธีตักเอาไปใส่จานที่ละลูกเอาไปแค่คุณ
กินข้าวก้อนสิ
ต้นนี่อ่ะ
กินข้าวก้อนบอกเขา
บอกมุ้งกินข้าวก้อน กินแล้ว
อิ่มแล้ว
ปูกินเล่น เอาจากกันเนาะ
นี่สิกินที่ละลูก
ต้องกินข้าวเด้อค่ะ เออน่ะกินเล่นก็ได้ตัวส่วน
แกได้ปะ
นาตีบ่กินเด้อ
อิ่มแล้วแกบ่ได้เจ๊ เดี๋ยวแม่จะ ไป ส้มโต
มันคือกันบ่ต้องได้ถุงอ่ะ
แม่นแบ่งออกมาจากหันละเพื่อเอามาถุงหนึ่ง
FC ก็เอา
เดี๋ยวในถุงเอาในกล้องเติมไปอีก
นักกินมาฝากในโซนค่ะมื้อนี้ นับตังมันคิดฮอดแม่เนาะ เอาอีกบ่
เต
เฮ็ดจาน
ส้นเท้าอีกบอกเด้อ
เอาเขาบ้างแม่ตาใช่ปะ
พาเบิร์กเอาอีก
น้องบอยเอาแว่นตามาตีมา เออ
เออ
เอามันคือใส่ได้มันใส่ได้
บ่น้องเอาคาดผมไว้